เงินเดือนนี่ยังติดเราอยู่เลย ห่อ15 บาทห่อ ถูกมาก
ว่ามา
รับต่อจากแดง วันที่ 5 วันที่ 6 สิงหา 47 ค่าทอฟฟี่ 150 บาท ค่าลูกอม 70 บาท รวม 220 บาท วันที่ 5 วันที่ 6 ค่าห้องน้ำ 2 วัน 424 บาท รวม 664 บาท ของเหลือ กระดาษชำระเหลือ 37 ม้วน ลูกอมเหลือ 156 เม็ด แตก 2 เม็ด แฉะ 1 เม็ด รวมเงิน 664 บาท 2 วัน
มา
นี่ของเดือน
14อ้าว หายไปไหน10 บาทอ่ะ
ก็เดือนที่แล้วคุณนายจ่ายเงินเดือนจุ้มมาขาดไป10 บาทจุ้มเลยหักออก
เอาไปเถอะ นี่ มาก็ดีแล้วนะฉันจะใช้ทำอะไรหน่อย อย่าไปบอกใครอ่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะคะคือว่าไปส่งลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะรอตรงนี้นะคะไม่ต้องไปนะคะเดี๋ยวเห็นค่ะ มาแล้วค่ะคุณตำรวจคะเร็วค่ะเร็วค่ะเดี๋ยวหนีค่ะ จับเลยค่ะจับเลยค่ะ
โทษนะครับ ลงจากรถก่อนครับ เชิญเลยครับ ขอดูใบอนุญาตขับขี่นะครับ
คุณตำรวจคะใบขับขี่เนี่ยคงไม่มีหรอกค่ะจับเข้าคุกไปเลยค่ะ
งั้นขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ หมู่เดี๋ยวขึ้นรถไปกับเขานะ
ครับผม
คุณดวน
โอ้
โอ้ โหคุณไม่รอด้วยเหรอ
รับทราบ วันนี้พอจ้ะ เชิญด้านในครับ เชิญครับเชิญนั่งครับ
นี่พูดขอร้องฉันเพราะๆนี่ฉันอาจจะช่วยประกันตัวนะ
คุณครับ คุณมีเอกสารอะไรบ้างครับขอดูหน่อยครับ
นี่ใช้ได้ไหมครับคุณตำรวจ
International คุณครับ นี่ใบขับขี่สากลนะครับใช้ได้เฉพาะรถยนต์ส่วนบุคคล
แย่งอาชีพคนไทยแบบนี้นะคะคุณจะจับปรับแล้วก็ส่งกลับประเทศไปเลยค่ะคุณตำรวจ
แล้วอันนี้ล่ะครับคุณตำรวจโอเคไหม
อ้าวคุณ เขามีใบอนุญาตขับขี่นะครับ
อยากดูใช่ไหมมาหาดูข้อมูล private ของผม
อยากดูนักหรอก คุณตำรวจคะต้องเป็นบัตรปลอมแน่ๆเลยค่ะ
จ้า นี่
ครับ
เดี๋ยวคุณเอาแบบขี่ไปเช็คหน่อยนะ
ครับ
ขอดูอีกครั้งครับ
ผมมาให้ผู้หญิงคนนี้ดูครับคิดว่า
เช็คไป
บ้า
คุณครับ คุณมีใบขับขี่แล้วเนี่ยทำไมไม่ดูทีแรกครับ
ผู้ฟังภาษาไทยไม่ควรรู้เรื่องครับคุณตำรวจ
ทำไมจะไม่รู้เรื่องคะคุณตำรวจในเนี่ยรู้มากจะตายค่ะบัตรมันปลอมผิดกฎหมายก็เลยกลัวมากกว่า
เขาพูดอะไรผมฟังไม่รู้เรื่องเลย
ฉันสีซอยควายฟัง
ผมรู้ผมเข้าใจ คุณตำรวจครับ ถ้า driver license ของผมเป็นของจริง จับผู้หญิงคนนี้ได้ไหมครับ
จะจับใช่เรื่องอะไร
พูดโกหกกับตำรวจ หาเรื่องแกล้งผมซึ่งเป็นฝรั่ง
โอ้
ฉันเนี่ยทำตัวเป็นพลเมืองดีต่างหากอย่า
ว่าไง
ขออนุญาตครับ บัตรถูกต้องครับเขาเพิ่งไปทำมาครับ
หัว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ จับคนเลยครับคุณตำรวจจับเลยไม่งั้นผมไม่ยอมทำให้ผมเสียเวลาเสียเงิน
จะบ้าเหรอ
มาป่าสติดี ไม่งั้นผมไม่ยอมด้วย วันหนึ่งผมขับทักๆได้500กว่าบาทค่าเช่าทักๆอีก500กว่าบาทรวมกันเป็น2,000เขาเคลียร์ผมเขาเจตนาแกล้งผม4,000ไม่งั้นผมไม่ยอม4,000ผมไม่ยอมนะครับคุณตำรวจ
ครับ ครับ
4,000
ทำไม
4,000ทางนี้ครับ นี่ครับ สี ขาวกับแดงรถ ขอบคุณครับ
คุณเดือนคุณเดือนกลับ ขับไม่ถูกสำเร็จไหมคะ
สำเร็จไหม
คุณครับคุณครับ ขอโทษครับขอดูใบอนุญาตขับขี่หน่อยครับ
เรื่องอะไรคะ
คุณจอดรถในที่ห้ามจอดครับ
<laughs> มีใบขับขี่ด้วยหรือเปล่า ไม่มีจับด้วยครับคุณตำรวจ